ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะฮะแบบปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะครับอ่าฮะ แล้วก็สามารถเชื่อมจอเพดานนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะฮะ นะครับ เชื่อมจอหลังด้วยนะฮะ นี่ฮะ โอเค จะเชื่อมตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะฮะไม่ทำการตัดต่อสายไฟ อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นกล้องถอยนะฮะเดิมที่ติดรถมานะครับคอนโทรลพวงมาลัยใช้ได้หมดนะฮะ โอเคนะฮะ สามารถดู YouTube ดูแมปได้ตามใจชอบเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android แบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
Midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะ Mitsubishi Pajero นะฮะมาทำการ อ่า ติดตั้งนะฮะเครื่องเล่น Android นะฮะ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ทรมาน
ก็นะครับลูกค้ามีของมาให้ติดตั้งนะฮะ
ยิ่งได้รักใครยิ่งต้องการอยากจะครอบครองไว้ข้างกาย
โอเค นะฮะ แล้วก็บริการติดตั้งนะครับตัวนี้จะเป็นนะครับ อ่ากล้องรอบคันนะฮะ
ฉันก็เหมือนกันเพราะรักเธออยากให้เธอมาอยู่ใกล้ใจ
เป็นกล้องรอบคันนะฮะ โอเคฮะ
ยอมทำทุกทางเพียงให้เธอมา
ประมาณนี้นะฮะ
ผิดถูกที่ฉันทำทำลงไป
โอเคครับ
สายตา
ประมาณนี้นะฮะ โอเคลูกค้ามีของมาติดตั้งครับปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากตรงรุ่นนะฮะแล้วก็ อาจจะมีการเชื่อมต่อจอเพดานด้วยครับเดี๋ยวมาดูในการการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับของ Mitsubishi นะครับ Pajero คันนี้นะครับ